พี่น้องที่ชมรายการที่รักทั้งหลายครับขอดวงอาตอลอ้นนะครับให้พี่น้องที่ชมรายการเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงมีอิมานเยอะๆมีตัก,กวาม,มียาตีนมียาซานมีอิสลาสมีลูกหลานที่ซอนแล้วไว้ขอดูอาให้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็อยากจะให้ตายในอิมานครับวันนี้ผมจะเอากรุรานนะครับสูร الأنفال آياتي هازب ما أنا أتى أنفال لا أتي بها سب نوع نكاف. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق الحمد لله الله بنا دوكونا على القرآن يا الله لا هاي فان الله الله لا نكبي الله لا هاي نبي محمد فان الله بوا ชีวิตของผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ชีวิตของคนที่อยู่บนดุนยาไม่เอาอัลลอฮ์ไม่เอารอสูลไม่เอาซุนานะนาบีนะครับแล้วก็ไม่เอารูปแบบของสวบา,าบนน้อาบาบะนีนบมาใช่เลยพี่น้องครับไม่มีอิมานนม่มีตักวัวนะครับเป็นรองช้าชีวิตแบบแบบอร่อยบนโลกดุญญนยาพี่น้องครับคําว่าอร่อยบนดุนยาพี่น้องครับสิ่งที่ทําให้เขาอร่อยมีอยู่ห้ารายการ หนึ่งผู้หญิงสองเงินสเกียรติยศ 4. สสชื่อเสียงแล้วก็ตำแหน่งห้ารายการนี้ไม่เอาอะไรก็อยู่ได้ไปน้องครับแล้วก็อร่อยด้วยเพลินด้วยแต่พอเพลินพอเพลินแล้วอร่อยแล้วเป็นยังไงครับพอความตายมาถึงก็หอยมาดูคุรานว่าเราตะรอถ้าท่านมีความสามารถเห็นได้ เมื่อตอนที่มาลาอิกามาเอาวิญญาณของคนที่ปฏิเสธอัลลอฮฺยินะกะฟุลมาลาอิกาตัวมาลาอิกามาเอาวิญญาณของคนที่ปฏิเสธอัลลอฮฺรอซูลสุนนะนบีนะครับยัดริบูนะมาลาอิกาจะตีวูยูฮาฮุมที่ใบหน้าของวิญญาณไม่ใช่ใบหน้าของคนของคนนอนอยู่บนบนบน,บนเตียงไม่ใช่นะตบหน้าวิญญาณอัลลอฮฺพี่นะ้องทรมานน่ะ มาตบหน้าวิญญาณว่าอาดบาราฮุมแล้วก็ตบหลังวิญญาณพี่น้องนึกภาพมาเลกาเนี่ยมันใช่ตัวเลขเหรอแผ่นดินในเมืองลูดเนี่ยที่พริกแผ่นดินเนี่ยใช้มาเลากาองค์เดียวพี่น้องใช้มาเลกาแค่องค์เดียวเนี่ยมาพริกแผ่นดินแล้วก็พี่น้องที่ทรยศต,ต่อลอลอถ์น่ะแล้วตอนจะตายเนี่ยอ,อรร์ทำมาเลกาตบหน้ามันจะเหลืออะไพี่น้อง คิดเองบ้างก็ได้พี่น้องแล้วตบหลังอีกกัเป็นน้องครับลอลากบัดพริกแผ่นดินนะยังใช้มาเลกาองเดียวนี่มาเลกาก็องเดียวเหมือนกันเี่น้องครับมาเอาวิญญาณของคนชั่ววาซูกูแล้วก็วาเลกามาพูดนะครับพูดและแสบหูด้วยเป็นน้องครับจงลิมอาซาบ,บัาริคก,การลงโทษไฟที่เผาไหมรอการลงโทษ ด้วยไฟที่เผาไหม้นี่เป็นคําขู่ของมลทิก็และเป็นเรื่องจริงๆนะครับพี่น้องทงั้งหลายพี่น้องครับเตรียมตัวตายดีกว่าครับพี่น้องเตรียมตัวตายมีอยู่เจ็ดข้อผมพูดบ่อยๆนะครับเนิ่ให้อ่านครอกุรอานสม่ำเสมออ่านครอกุรอานมีสองอย่างอ่นรานแล้วรู้ความหมายก็อ่านให้จบเป็นเล่มๆนะครับสองนมาอยาขาดเลยนะครับพี่น้องข้อที่สามบริจาคสม่ำเสมอ เงินไม่มีก็ย้มไปน้องแล้วก็ซิกรุลล้อแล้วก็ขอดอาติดต่อกับครอบครัวตัวเองไปเยี่ยมญาติตัวเองเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องอัลลอฮ์ี่น้องครับนึกถึงอัลลอฮ์นะไปน้องแล้วก็อภัยให้กับคนที่ด่าเราว่าเราตําหนิเราไปน้องอย่าไปหาเรื่องเขาเลยไปน้องก็ถูกด่าบ้างก็ได้คนที่ถูกด่าแล้วไม่เอาเรื่องนะใครคือนบีมุฮัมาตสุลลัลอัสัลลัม ท่านี่น้องครับเดินตามสุนนะนาบีสบายใจครับแล้วก็เดินตามคนอื่นนะไม่มีรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์เท่ากับเดินตามนาบีมุฮัมมัดเพราะอัลลอฮ์จะให้มลาอิกะห์มาถามว่าท่านรู้จักนบีมุฮัมมัดไหมรู้จักสุนนะานาบีไหมมาถามที่กูโบนะครับสุภาพนะอัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัลชาดุอัลลอฮิลลาฮิลลาอันตะอัสตัฟิรุกะวะตูบุอิลลา ววััััลลลลลาาอออมมมดิบจีนที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อัลมุสตอฟาอยู่เป็นสุขผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามขื้นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารนณะสื่อที่ไม่มีโฆษณาวิทยุเสียงอิสลามขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ y o u t u b e ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim ุ s ล i m o อน i อ